ทำไมยังไม่นอนล่ะ
แล้วคุณอะทำไมยังไม่นอน
นั่นไง ยอกย้อนไงยอกย้อนนี้ต้องต่อยนะเนี่ย
ตรงนี้ต่อยไม่ได้ค่ะ
<laughs> เออไม่ต่อยหรอก ตี 4แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปนอนแล้ว
โอเค
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
รู้เหรอว่าเราชื่ออะไร
เราชื่อมารุครับ
หมายถึงเราอะรู้เหรอว่าชื่ออะไร
เราชื่อมารุ
โอ้ย
อย่าเพิ่งหงุดหงิดดิ
รู้ได้ไงคะว่าหงุดหงิด
ขี้หงุดหงิดนะเราเนี่ย
รู้ได้ไงคะว่าหงุดหงิด
ก็มีถอนหายใจด้วย ใช่ไหม
หายใจเบาๆค่ะ
ขี้หงุดหงิดนะเนี่ย
นิดหน่อยค่ะ
นี่ต้องโดนไม้เรียวนะ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัว ไม่กลัวด้วย เอาปากมาใกล้ๆไมค์ดิเสียงเบาเบา
เบาเบา
เออมันต้องอย่างนี้ดิโห
มันต้องอย่างนี้เหรอ
ใช่เนี่ยเรา เสียงมันจะสะท้อนไง
อย่างนี้ถูกยัง อย่างนี้ถูกยัง
ถูกต้องที่สุดเลยนะบอกเลยครับ
ถูก
ใช่ใชู่
ถ กแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
ไหมคุณลองพูด
ถูก
ยาวกว่านี้
ถู
กดเสียงต่ำกว่านี้เสียงต่ำกว่านี้
ก ถูกแล้ว ต่ำพอหรือยังครับ
ไม่คุณถูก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 อย่างนี้
ถูกถูกถูกเราต้องพูดคำเดียวว่าถูกถูกถูก
นั่นแหละค่ะ
โอเค คุณคือถูกต้องที่สุด
โอเค ถูกนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
<laughs> ชื่ออะไรเหรอครับคุณถูก
อ่า ชื่อซีค่ะ
ชื่อซี โกหกละคิดนานเนี่ยคิดนาน
ทำไมอะ ไม่ได้โกหกชื่อซีจริงๆค่ะ
<laughs> โอเค ขอเบอร์ได้ไหมครับ
อ่า แลกกับอะไรคะ
แลกกับเบอร์ของผมครับ
แป๊บหนึ่งนะคะน้องโทรมา
<laughs> โอเค โดนเทอีกแล้วยังไม่ทันอะไรเลย
ฮัลโหลปูนอยู่ไหน โอเคพี่ก็อยู่กะลาดกลางปูนอยู่ตรงไหน
เขามีเจ้าของแล้ว
รถสีม่วงที่มีผู้หญิงผมฟ้าเหรอ รถ รถที่มีผู้หญิงผมฟ้ายืนอยู่เหรอ
ผมฟ้า
โอเคเดี๋ยวเดินไปหา อืม
โอเคบ๊ายบายครับ
อ่า
จะไปแล้วใช่ไหม
79241ค่ะ
79241แม่ทีนี้จำแม่นนะ คือ มันโทรไงอ่ะ มันโทรยังไง
ฮะ
อ๋อ
ได้เลยค่ะ
79241ฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยใช่จริงๆด้วย
คิดว่าหลอกเหรอคะ
ไม่หลอกหรอก ชื่อซีเราชื่อมารุโอเคไว้เดี๋ยวเราโทรหานะ
มาลุ
มารุมารุ เดี๋ยวเราเมมชื่อซีไว้ก่อน ซีจะเป็นเพื่อนคนแรกของเราเลยนะเนี่ย
จริงเหรอคะคนแรกเลยเหรอคะ
คนแรกเลย
คุณเพิ่งเข้ามาเหรอ
ใช่ครับใช่ครับวันนี้วันที่3แล้ว
อ๋อ ที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ไปหาเขาก่อนนะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะไปนอนแล้วแหละฝันดีล่วงหน้าครับ พรุ่งนี้มาใหม่
ค่ะฝันดีเหมือนกันค่ะ
เอา